อย่าเล่นหุ้นถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ คนที่เข้ามาในตลาดหุ้นหวังกำไรแต่ส่วนใหญ่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนเจ๊งค่ะ สามข้อคนที่เล่นหุ้นแล้วเจ๊ง ข้อที่หนึ่ง คนที่เล่นหุ้นด้วยการใช้หู คือตรงนี้เนี่ยประสบการณ์เนี้ยเกิดกับอาจารย์เต็มๆเลย คือเมื่อสิบปีที่แล้ว อาจารย์เริ่มเข้ามาเล่นหุ้น ณตอนนั้นนะคะ ไม่มีความรู้อะไรเลย เพื่อนชวน เพื่อนบอกให้ซื้อตัวไหน เราก็ซื้อตัวนั้น หุ้นตัวแรกที่อาจารย์ซื้อราคา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด แล้วเพื่อนบอกว่ามันจะไปหนึ่งบาท โอ้โห แบบคำนวณทันที ซื้อล้านหุ้นใช้เงิน เจ็ดหมื่น ได้หนึ่งล้าน ใส่เข้าไปเลย สองล้านหุ้น แสนสี่ ซื้อปุ๊บ หลังจากนั้นไม่เคยเห็นราคานี้อีกเลย ตั้งแต่วันที่ซื้อลงมาเรื่อยๆ จนถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เป็นราคาที่ต่ำสุดแล้ว ไม่มีต่ำกว่านี้อีกแล้ว บางคนก็ฟังวงใน ขาดทุนเป็นหลักล้านนะคะ เพราะคำว่าวงใน จริงๆแล้วคำว่าวงในนะคะ ถ้ามาถึงเราคือวงนอก ถ้าจะเป็นวงในจริงๆ ก็คือมันจะต้องมาจากเจ้าของใช่ไหม แล้วเจ้าของเนี่ยถ้าออกมาพูดนู่นพูดนี่พูดนั่น เขาทำไม่ได้ มันผิดกฎหมาย ข้อสอง เล่นหุ้นด้วยอารมณ์ เจ็บ เจ็บมาเยอะมาก คืออย่างนี้ หุ้นนะคะ เราจ้องอยู่ พอเราจ้องอยู่ตอนแรก เอ๊ะ เราว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดี กล้าๆกลัวๆ ปรากฏพอราคามันวิ่ง เฮ้ย ไม่ได้แล้ว กลัวจะไม่มีหุ้นตัวนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นซัดเข้าไปเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่ซื้อปุ๊บมันลงค่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมเราซื้อแล้วมันลงทุกที พอเรามาคิดอีกที ณ ตอนที่ซื้อนะคะ อารมณ์ล้วนๆ คือแบบทนไม่ไหวแล้ว ถ้าเราไม่ซื้อหุ้น โอ้โห อึดอัด นอนไม่หลับ ประมาณนี้เลย ถ้าใครมีอาการอย่างนี้นะคะ หยุด หยุด บอกได้เลย อย่าเพิ่งซื้อหุ้น และถ้าทุกคนสังเกตนะคะ คนที่เพิ่งเริ่มเข้ามาเล่นในตลาดหุ้นใหม่ๆ หรือว่าคนทั่วไปเลยอ่ะ คือซื้อปุ๊บ หุ้นจะลง เพราะว่าส่วนใหญ่ใช้อารมณ์ แล้วถ้าสังเกตดีๆ การขายหุ้นก็เหมือนกัน ขายปุ๊บมันจะขึ้น เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะปกติคนทั่วไปก็จะขายหุ้นด้วยอารมณ์เหมือนกัน ข้อที่สาม ไม่ขายไม่ขาดทุน อันนี้เนี่ยถามว่าจริงไหม จริงแต่ทุกคนลองย้อนไปถึงวัตถุประสงค์ก่อน เราเข้ามาตลาดนี้เพื่ออะไรคะ ต้องการรวย อยากได้กำไร แต่สุดท้ายเป็นไงคะ เปลี่ยนเฉยๆอย่างนั้นน่ะ เปลี่ยนว่า โอ้ ไม่ขายก็ไม่ขาดทุน แต่มันไม่รวยไง มันไม่ได้กำไรไง บางคนติดหุ้นเป็นปีๆ แล้วก็ออกไม่ได้สักที เพราะว่าไม่ขายไม่ขาดทุน สำหรับใครที่คิดจะเข้ามาในตลาดนี้ยังทำสามข้อนี้อยู่ อาจารย์บอกได้เลยนะ ไม่มีทางที่จะกำไรอย่างยั่งยืนอย่างแน่นอน วิธีแก้นะคะ เวลาที่เราจะซื้อขายหุ้น เราต้องมีแผนการเทรดที่ชัดเจน แล้วก็ปฏิบัติตามแผนการเทรดอันนั้น แล้วแผนการเทรดที่ดีนะคะ จะต้องมีลักษณะดังนี้ อันที่หนึ่ง เราจะต้องซื้อหุ้นที่ราคาเท่าไหร่ คือเราต้องวางแผนล่วงหน้าเลย คืออย่างอาจารย์ใช้กราฟเทคนิค อาจารย์ก็ดูกราฟ แล้วก็บอกว่าโอเค ถ้ามันลงมาตรงจุดนี้ เราจะซื้อ แต่ถ้าไม่ลงไม่ซื้อ คือแผนชัดเจนมาก อันนี้คือจุดซื้อนะคะ อันที่สอง จุดตัดขาดทุน สมมุติว่าเราวางแผนว่าจะซื้อหุ้นตัวนี้ราคา ห้า บาท แล้วถ้ามันหลุด ห้า บาท หรือถ้ามันลงไป สี่จุดเก้า เราตัดขาดทุน อันนี้คือเราจะเสีย ศูนย์จุดหนึ่ง บาทต่อหุ้น ซึ่งมันนิดเดียว มันน้อยมาก แต่ในขณะเดียวกันเราต้องมีข้อสามด้วย ข้อสามก็คือเราต้องรู้ว่าหุ้นตัวนี้ที่เราจะซื้อ ห้า บาทเนี่ย เราจะไปขายที่เท่าไหร่ สมมติเราบอกว่าเรามีเป้าการขายอยู่ที่ สิบ บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมี สาม สิ่งนี้เหมือนกัน ดังนั้นคลิปนี้อาจารย์มาให้ สาม สิ่งที่ห้ามทำ และก็ สาม สิ่งที่ควรทำก่อนที่เราจะซื้อหุ้นนะคะ เพื่อให้เราสามารถเข้ามาอยู่ในตลาดนี้ได้กำไรอย่างที่เราฝันไว้ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ รีสึนามิค่ะสำหรับคอร์สออนไลน์ตอนนี้ของอาจารย์ก็มีโปรโมชั่นนะคะ ในช่วงยุคโควิด เป็นโปร สองแถมหนึ่ง ก็คือเราซื้อ สอง คอร์ส เราจะได้ฟรีอีก หนึ่ง คอร์ส เอาไปเลยนะคะ พิเศษใครที่ดูคลิปนี้แคปหน้าจออันนี้นะคะ แล้วส่ง inbox เข้ามา อาจารย์จะแถมคอร์สสอนมือใหม่เล่นหุ้นด้วยตัวเอง เพิ่มให้อีก หนึ่ง คอร์ส เป็น สอง แถม สอง เลยค่ะใครที่มาเรียน สี่ คอร์สนี้ก็สามารถจากศูนย์เลยนะ ไม่รู้อะไรเลย ถ้าปฏิบัติตามแผนการเทรดนี้ก็สามารถทำกำไรได้อย่างยั่งยืนค่ะ